สวัสดีครับสำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สาม กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากวันนี้จะมีทางคุณพี่นะครับที่ ติดต่อนะครับคือเคยท่านเคยเดินทางเข้ามา สั่งจองต้นหน่อไม้น้ำนะครับประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ วันนี้ท่านเดินทางเข้ามารับ ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำที่สั่งจองเอาไว้นะครับ รวมทั้งขอแบ่งเป็นต้นไผ่ข้าวหลามกาบแดงกลับไปปลูกด้วยนะครับท่านเดินทางมาจาก อากาศอำนวยนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับถ่ายเป็นคลิป แปลงปลูกแปลงที่สองนะครับ เป็นแปลงปลูกต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ แปลงนี้เคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมน่าจะ ช่วงประมาณ สองสาม ปีก่อนนะครับสำหรับแปลงนี้ตอนนั้นคือเราเอารถไถนะครับปั่น แล้วก็เป็นลักษณะของนา แต่ทีนี้ก็เหมือนที่ผมเคยแจ้งเพื่อนๆเป็นระยะนะครับว่าที่ดินแปลงนี้มันไม่อุ้มน้ำนะครับคือมันเป็นดินทราย ทีนี้พอพอเราเติมน้ำเข้าไป แล้วช่วงที่อากาศมันแรงมากนะครับน้ำมันไม่ไม่อยู่เลยนะครับ วันสองวันนี้คือฝนตกนะครับที่เพื่อนๆเห็นว่าดินมันเปียกเนี่ย ทีนี้เมื่อดินมันไม่อุ้มน้ำนะครับ พอเราควบคุมน้ำไม่ได้หญ้าวัชพืชมันก็ขึ้นนะครับเหมือนที่เพื่อนๆชมนี่แหละ มันก็เลยกลายเป็น แปลงมันจะดูรกมากนะครับกลายเป็นต้นหญ้าต้นวัชพืชเนี่ย คลุมไปเกือบหมด ถ้าเพื่อนๆที่สนใจปลูกจริงจังนะครับถ้ามีริมห้วยริมหนองเนี่ย ผมว่าค่อนข้างเหมาะ แต่ถ้าว่าดีที่สุดนะครับผมว่าเป็นลักษณะของแปลงนาแต่ว่า เพื่อนๆต้องคุมน้ำให้ได้ตลอดนะครับโดยเฉพาะช่วงแรก เมื่อมันเมื่อเราคุมน้ำได้พอต้น หน่อไม้น้ำของเราโตนะครับเราต้องเพิ่มระดับน้ำแล้วก็ ขังเข้าไว้ตลอดเลย ถ้าเพื่อนๆเคยดูรูปนะครับหรือว่าคลิปวิดีโอของต่างประเทศเนี่ย ทางไต้หวันทางจีนนะครับ หรือทางญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะขังน้ำประมาณหัวเข่าจนถึงน่องเราเลยนะครับ เพื่อให้ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำเนี่ยมันจมอยู่ในน้ำ หน่อเวลาออกเขาก็จะจะแช่อยู่ในน้ำนะครับจะทำให้มันอวบแล้วก็ กรอบไม่แข็งนะครับหน่อมันจะขาวอวบมากนะครับ อ่ะ นี่ก็คือทางสวนได้ทำการขุดนะครับแล้วก็ พอดีพี่พี่ท่านมารับเองนะครับไม่ได้จัดส่งแล้วก็ไม่ไม่ต้องล้างดินหรืออะไรมันมากนักนะครับ เราก็จะรับ ทำการ ลอกกาบนะครับลอกกาบใบที่มันแห้งๆออกต้นเล็กๆบางต้นออกไปบ้างนะครับ ทางสวนเคยทำโดยลงทุนเอารถไถนะครับ ไถเปิดหน้าดิน แล้วก็เอาผ้ายางนะครับ ปูรอง แล้วก็เติมเอาดินใส่เข้าไป แล้วก็เติมน้ำ ช่วงนั้นต้นต้นหน่อไม้น้ำสวยมากนะครับ แต่ว่าพอช่วงที่เขากำลังออกหน่อเนี่ย เหมือนกับผ้าใบผ้าใบที่เราปูนะครับ ผ้ายางเนี่ยมันทะลุ เพราะว่ารากหน่อไม้น้ำมันมันมันค่อนข้างที่จะเดินทอดยาว แล้วก็ระบบรากเขามันเยอะมากนะครับ เพราะว่าลำต้นมันจะทอดไปใต้ดิน ซึ่งเราจะเรียกกันว่าไหลนะครับ ไหลมันเนี่ยปลายของเขาค่อนข้างแหลมนะครับ มันสามารถเจาะแทงทะลุผ้าใบที่เราปูได้เลยนะครับ ผ้ายางเนี่ย ผ้าพลาสติกนะครับ พอมันเจาะทะลุ ช่วงนั้นซึ่งหน่อมันกำลังจะออก พอเราควบคุมน้ำไม่ได้นะครับ หน่อมันก็จะชะงักไปเลยนะครับ มันจะกลายเป็นหน่อเล็กๆ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์